สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์ สวัสดีจอดำนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ไม่อยากจะใช้สายตาส่องไปที่หน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็ใช้หู และจิตวิญญาณฟังเสียงนางฟ้าในการอ่านไพ่พลังงานสามใบค่ำคืนนี้นะคะ ในชื่อ topic คือ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิไม่รู้ว่าพลังงานไพ่สามใบนี้จะตรงกับใครบ้างนะคะ แต่ว่าไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้ก่อนที่จะมาปิดไฟอ่านเนี่ยโอ้โห toxic มากเลยค่ะ สามดาบนะคะ หกดาบค่ะ แล้วก็ Six of Cups ค่ะ พลังงานของเลขสาม เลขหก หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบหก หกบวกสอง หก สอง สิบสอง เป็นสิบห้า หมายเลขสิบห้า สิบสาม สิบหก นะคะ หนึ่ง สาม ห้า หก นะคะ มกรามีนานะคะ พฤษภา มิถุนา คนที่เกิดเดือนนี้ อยากบอกคุณว่า เราขอโทษนะ เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอเลยที่จะอยู่ในชีวิตเธออะ แต่เราเลิกลืม เลิกคิดถึง ลืมเธอไม่ได้เลยอะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้นะคะ Six of Cups หกดาบนะคะ อยากบอกว่าเขาลืมคุณไม่ได้เลยค่ะ แล้วพลังงานทั้งสามดาบ เขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณเนี่ย ลืมเขาไปหรือยัง คุณมีคนอื่นแล้วใช่ไหม พลังงานคนเก่ามาเต็มเลยนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีคนอื่นแล้ว ลืมเขาไปแล้ว เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจนะ เขาเจ็บปวดนะ แต่ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณนะ มันฝังใจ มันตราตรึง มันทรมาน และเขาก็ทรยศความรู้สึกตัวเองที่เคยสัญญา เคยบอกคุณตอนนั้นว่าเขาจะ move on ขอให้คุณไปเจอสิ่งดีๆ ขอให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนนั้นคนนี้ ไปเจอคนที่ดี แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทรยศแอบไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่าแบบ อืม อย่าให้คุณไปสมรื่นเริงสมรักกับใครเลยนะ ให้กลับมาหาเขาเถอะ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เป็นวันขอพรจากพระจันทร์เขาว่ามองไปที่แสงจันทร์แล้วก็น้ำตาไหล เขาอาจจะเกิดวันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ วันพุธ อาทิตย์ อังคารได้ เขายังบอกว่า เขาวอนให้พระจันทร์นะคะ ส่งคลื่นแห่งความคิดถึง ส่งคลื่นแห่งความรัก บอกคุณว่า เขาแอบหวังนะว่าคุณจะกลับมา เขาแอบหวังว่าวันหนึ่งโลกมันจะกลมเหวี่ยงเราสองคนให้กลับมาเจอกันอีก เขาแอบหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้จับมือเดินทางมาหาคุณมากอดคุณหรือว่าทำโมเมนต์หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับคุณ แต่ก็ได้แค่หวังค่ะ แค่หวังก็มีความสุขแล้ว ถ้ามันเป็นจริงมันจะขนาดไหน แฟนเก่าคนเก่านะคะ พลังงานของคนเก่าแฟนเก่าคนที่หายไปจากชีวิตคุณอยากบอกว่า เธอ เราอะปากเก่งไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วอะเราคิดถึงเธอมากนะ เรา move on จากเธอไม่ได้เลย แอบคิด แอบหวังเสมอว่าวันหนึ่งโลกจะกลม วันหนึ่งเราจะไปได้เราจะได้แบบว่าจอดรถขนาบข้างๆเธอ วันหนึ่งเราจะได้ไปเดินตามเธอตามในสวนสาธารณะหรือห้างสรรพสินค้า ถ้าหากว่าเราสวนกัน แล้วเธอควงใคร เธอมีแฟนใหม่ เธอมีคนของใจ คงเจ็บน่าดูเลย แต่ไม่สนหรอก เราจะเข้าไปทักทาย บอกเธอว่าเรา สบายดี เธอสบายดีไหม สวัสดีครับ คนข้างกายเธอ โอ้ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้มาเป็นซีรีส์ เป็นแบบว่าแนวละครเลยทีเดียวเชียวนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยค่ะ เขา move on จากคุณไม่ได้ค่ะ เขาโกหกผู้คนรอบข้าง ถ้าหากว่าผู้คนรอบข้างคิดว่าแฟนเก่าของคุณเนี่ย บอกว่า อุ้ย move on ไปแล้ว ป่านนี้ อุ้ย มีลูก มีเมีย มีสามี หรือว่าแบบมีแฟนไปเป็นโหลแล้ว จริงๆเราไม่มี เราไม่มีใครเข้าถึงเขาหรอกนะคะ สามดาบ เจ็บที่เธอไม่รัก เจ็บที่เธอไม่เลือก เจ็บที่เธอผลักไสไล่ส่งเราออกจากชีวิต หกดาบ เราไปแล้ว แต่ว่าหัวใจเรายังอยู่กับเธอเลย หกดาบใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งพายเรือนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่พร้อมกับลูกเล็กนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาตัดใจจากคุณไม่เคยได้ ความผูกพัน หากแม้ว่าคุณกับเขาเคยมีลูกด้วยกัน หรือว่าผูกพันกันมาก เคยเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแมว เลี้ยงหมา นู่นนี่นั่นด้วยกัน เขาอยากบอกว่าทุกวันนี้นะ เวลามองหน้าลูก มองหน้าสัตว์ มองหน้าสิ่งที่เขาเคยทำร่วมกับคุณน่ะ เขายังแอบหวังว่าเรือเนี้ย มันจะวกกลับไป มันจะหันหัวกลับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณก็คงแบบว่าไม่ได้อยากรับเขาคืนสู่อ้อมกอดของคุณแล้วล่ะ ฮ่า ณ จุดๆนี้นะคะ Six of Cups จะให้ทำยังไงอ่ะ เธอเป็นแฟนเก่าที่ดีที่สุด ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ Six of Cups ถ้าเจอกันเธอยิ้มให้เราได้ไหม เธอคุยกับเราได้ไหม ขอเราได้เลี้ยงข้าวเธอสักมื้อได้ไหม อย่าทำตัวเหินห่างหมางเมินเกลียดเราเลยนะ อะไรที่เราเคยทำไม่ดีกับเธอ เราขอโทษได้ไหม ไม่ว่าเธอจะยกโทษให้หรือไม่ แต่เราจะพูดมันออกไปนะคะ พลังงานเริ่มเศร้าแล้วผู้อ่านเริ่มเศร้า หกดาบ Six of Cups สามดาบ วันนี้หากแม้ว่าเขาคนนั้นที่จบกับคุณไปแฟนเก่าคนในอดีตนะคะ ราศีมีน ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็มีหลายราศีออกมาตามเลขที่นางฟ้าบอกไป แต่หลักๆเลยคือมีนามิถุนายน ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ อยากหันเรือกลับ อยากกลับไปง้อไปขอโอกาส อยากเจอ แต่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลต้องเห็นใจเขาบ้างแหละ Six of Cups ฉันตามรักตามเสน่หาเธอ กว่าที่จะได้เจอเธอในชาติเนี้ย อดีตชาติมีจริงหรือไม่ฉันไม่รู้ แต่ว่าฉันผูกพันกับเธอมากเลยนะ ลืมเธอไม่เคยได้เลย มีใครเคยบอกว่าเรื่องอดีตชาติเป็นเรื่องไร้สาระไม่จริงหรอก แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะ move on กันมา สาม วัน สาม เดือน สาม สัปดาห์หรือ สาม ปีบวกๆๆนะคะ คนคนนี้ยังรู้สึกว่าจิตใจของเขาเนี่ยยังอยู่กับคุณอยู่เลย ความทรงจำดีๆ เคยเดินห้างด้วยกัน เคยดูหนังด้วยกัน วันนี้เดินผ่านที่ตรงนั้นตรงนั้น ทำไมเหมือนคุณยังอยู่ข้างเขา เสียงหัวเราะ เสียงเรียกชื่อเขา เสียงตะโกน รอตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ อย่าไปไหนนะ รอตรงนี้ตรงนี้นะ คุณชอบพูดแบบนี้กับเขา เขาเลยรู้สึกว่า น่ารักจังเลยอ่ะ ผ่านทางเข้าห้องน้ำซอกเนี้ย ไม่มีเสียงคุณอีกแล้วอ่ะ คิดถึงจังเลยอ่ะ โอ้ ลองเข้าไปดูสักรอบซิ เผื่อจะเดินสวนคุณหน้าห้องน้ำตรงห้างนั้นห้างนี้ คิดสระตะค่ะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ ภาพของเธอ มันสิง มันวนเวียน มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวด ถ้าฉันประคองความสัมพันธ์ในวันนั้นได้ ฉันคงเลือกที่จะไม่เลิกกับเธอ ไม่ปล่อยเธอไป ฉันคงรั้งเธอสุดหัวใจ แต่วันนี้เธอได้อิสระได้ทุกสิ่งอย่างที่เธอต้องการไปแล้ว เธอไม่อยากมีฉันแล้ว ฉันก็ขอให้เธอโชคดีนะ วันนี้วันที่พระจันทร์เต็มดวง เขาคนนั้นอาจจะยืนกอดอก อยู่ตรงระเบียงบ้าน ระเบียงคอนโด หรือเดินอยู่ตรงกลางถนนแล้วมองที่พระจันทร์แล้วนึกถึง ความนุ่มนวล เซ็กซี่ ละมุน ความแบบว่าเย้ายวนของคุณ น้ำตาเขาอาจจะไหลนิดนึง อาบแก้มหรือไม่ไม่รู้ แต่ว่าอาจจะตกใน น้ำตาตกใน เจ็บปวดที่สุดคือร้องไห้โดยที่ไม่มีน้ำตานะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกว่าขอได้ไหม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงคุณกลับมาได้ไหม แบบเขาไม่รู้ว่าชาติหน้าจะมีจริงไหมอะ อดีตชาติมีจริงไหมไม่รู้ แต่ว่าเขาคิดถึงคุณจังเลย ชาตินี้ขอเจอคุณอีก ขออยู่กับคุณอีกได้ไหม ถ้าต้องทำอะไรแล้วทำให้คุณถูกใจ หรือวันหนึ่งถ้าคุณปล่อยมือจากคนใหม่เลิกลา ติดต่อมาหาเขาได้ไหมนะคะ เฝ้ารอ เฝ้ามอง เฝ้าอธิษฐาน หวังดีกับคุณเสมออะ ไม่ว่าจะสามดาบหกดาบออกมา ไม่ว่าจะอะไรใครจะมองยังไง แต่ว่า Six of Cups อะ ฉันหวังดีอะ ถ้าวันหนึ่งเธอขัดสนเรื่องใดเธอโทรมาเลยนะ เธอไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ ไม่มีค่ารถไปทำงานบอกเรานะ เราให้ได้เราก็จะให้ บ้านเธอน้ำรั่ว แอร์เสียหรือเปล่า เราจะไปเป็นช่างไฟในตำนานให้เธอนะ <laughs> ยังแบบว่า ยังมีอารมณ์ฮาๆ เขาอาจจะเคยซ่อมไฟ ซ่อมแอร์ เปลี่ยนหลอดไฟให้คุณก็ได้นะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนในอดีตที่แบบว่ารักและผูกพันกับคุณมากนะคะ พลังงานไพ่มันถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ สามดาบ หกดาบ Six of Cups หกถ้วย ที่รัก วันนั้นที่เธอเรียกเราว่าที่รัก วันนี้เธอก็ยังคงเป็นที่รัก แต่ป่านนี้เธอคงจะมีคนใหม่ไปแล้วแหละ สามดาบ คงมีใครมาพะเนาพะนอเอาอกเอาใจให้ในสิ่งที่เธอต้องการได้มากกว่าเราแล้วล่ะ ฮ่า พูดแล้วก็เศร้าใจนะคะ พลังงานของคนเกิดปีงู ปีหมา ปีไก่ ปีแพะนะคะ ปีวัว ปีหนู ปีกระต่ายนะคะ แล้วก็มีปีเสือออกมานะคะ เขาอยากบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ก็นั่นแหละ อยู่เป็นแฟนเก่าที่ไอเจ็บปวด ไอเสียดาย เสียใจ อยู่เป็นแฟนเก่าที่ไอไม่สามารถที่จะบอกเล่าเก้าสิบให้ใครฟังได้ว่า เธอทำให้ฉันเจ็บขนาดไหนที่ต้องเลิกกัน เธอทำให้ฉันโหยหาขนาดไหน เพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงของเขาอาจจะเคยถามเขาว่าแบบเคยไปส่อง Facebook ไอ จี Instagram หรือว่า TikTok YouTube ของแฟนเก่านายหรือเปล่า เราไปส่องมานะ โอ้โห เขาเปิดตัวแฟนใหม่แล้วนะ อย่างสวย อย่างหล่อ อย่างเทพ เมื่อเขาได้ฟัง เขาก็รู้สึกว่า โอ้โห คุณผู้ฟังไปได้ดิบได้ดีแล้ว เลิกกับพี่ได้ดีทุกคนเลยเหรอ ไม่จริงมั้ง แล้วทำไมเขาถึงเป็นบ้าบอ เพ้อถึงคุณฝันถึงคุณแล้วก็อยากให้คุณกลับมาขนาดนี้ล่ะ แม้กระทั่งของที่คุณเคยให้ตุ๊กตาหมูเน่าหมีเน่าตัวนั้น เสื้อตัวนั้น หรือว่ากางเกงตัวนั้น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำไว้ให้การ์ดวันเกิดการ์ดอวยพร ทุกสิ่งอย่างนะคะ เขายังคงเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ของคุณอยู่เลย ที่ตรงนี้มุมนี้ในห้องเขายังมีของของคุณกองอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เขาหวังว่าวันหนึ่งคุณจะติดต่อกลับมาเซอร์ไพรส์มาหาเขา คุณเห็นสิ่งที่คุณเคยให้เขา คุณจะดีใจ คุณคงจะน้ำตาไหล แต่เขาก็ได้แค่คิดค่ะ เพราะว่ามัน Six of Cups อะ เขาก็คิดอยู่ฝ่ายเดียวว่าเขาจะได้กลับมาง้อขอโอกาส offer support หัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะยอมรับมันหรือว่าอยากกลับมาหรือไม่เขาไม่สนใจหรอก เขารู้แต่ว่าเขาจะคิดแบบนี้แล้วใครจะทำไมอ่ะ ก็มันเป็นความคิดของเขาอ่ะ <laughs> น่ารักขี้ดื้อขี้ตือมากนะคนนี้ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาไม่ลืมคุณหรอก เขารอคุณเสมอ เขาแช่งแช่งแช่งหวังว่าคุณจะเลิกกับคนใหม่ ไม่ไม่แบบว่า ไม่ไปกันต่อยาวๆ เพราะว่าเขาอ่ะยังเฝ้ารอให้คุณวิ่งกลับมาซบอกเขานะคะ เขาจริงจังนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่าเขาไม่เอาถ่าน เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่เอาถ่าน ไม่ได้เรื่อง บ้าบอในสายตาคุณ แต่ว่า ยังไงอะ แล้วยังไงอะ หัวใจเขาหล่อนะ หัวใจเขาเก่งนะ หัวใจเขารักคุณนะ หัวใจเขายิ่งใหญ่นะ นะคะ นี่คือพลังงานของ ใครบางคนที่เคยเป็นคนเก่าแฟนเก่า twin flame soulmate ของคุณยังพร่ำเพ้อพรรณนาเฝ้ารอให้คุณติดต่อกลับมาลืมคุณไม่ได้ ยังรักคุณแล้วก็แอบหวังอธิษฐานร้องขอต่อพระจันทร์ดวงโตวันนี้ว่าให้คุณมาสักทีเถอะมาสักทีเถอะห้องของฉันยังมีของของเธอสิ่งที่เธอให้ฉันฉันยังคงเก็บไว้ ตุ๊กตาตัวนั้นฝุ่นมันอาจจะเกาะแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นของเธอยังอบอวลอยู่ในแบบขนของมันนะคะ คุณผู้ฟังดีลกับใครเนี่ยคนคนนี้รักในอดีตชาติหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นแฟนเก่าก็บอกเลยค่ะว่า topic นี้ถ้าบอกคุณได้คุณคือแฟนเก่าที่เขารอให้กลับไปหานะคะโอเค บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ